ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉันได้อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นเรื่องราวให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล ถ้าเธออยากรักวันใดก็ยินดี ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจ จะเหงาเมื่อไรค่อยบอกกันนะ โอ้โอ้ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจ จะเจ็บเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูใจร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล ถ้าเธออยากรักวันใดก็ยินดี
Happy birthday to you Happy birthday ป้าทูเฮ้ยอะไรอ่ะสุขสันต์วันเกิดนะไดมอนด์ขอให้มีความสุขมากๆ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่โตขึ้นแล้วขอให้เอ่อโตขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ใช่ไหมไม่มี Happy birthday นะ
Happy Birthday ไอมอง Happy Birthday นะ เป็นคนเก่งอยู่แล้วก็ขอให้แบบเก่งแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้แบบเป็นเพชรที่เจิดจรัสสมชื่ออยู่ในวงการแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ปีนี้สิบแปดแล้วใช่ปะก็ โอเค หน้าตาสมวัยกับอายุแล้ว <laughs> ก็ก็ไม่มีอะไรนอกจากว่าพี่คนพี่ชายคนนี้จะอยู่ข้างๆน้องเรมอนเสมอ แล้วก็จะคอย support น้องทุกอย่าง พี่จะอยู่ข้างน้องเองนะน้องชาย รักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไอ้น้อง Happy Birthday นะขอให้มีความสุขมากๆขอให้แกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้แกห หล่อขึ้นหล่อขึ้น ผมรักเยอะ Happy Birthday ไว้น้อง
Happy birthday to you Happy birthday คุณไดมอนด์โตขึ้นอีกปีแล้ว ถึงแม้จะโตอยู่ประมาณนึงแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง ดังๆ ปังๆ เปี้ยงๆ เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย ถ้าเหงาก็ไว้มากินข้าวกันนะจ๊ะ
Happy Birthday นะพ่อหนุ่มก็ปีนี้สิบแปดแล้วนะก็โตแล้วนะม่อนโตแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับผมก็ support ตลอดแล้วก็รักนะจ๊ะ
ฮัลโหลบาบูน มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ Happy Birthday แล้วก็ขอให้เป็นคนที่น่ารักอย่างนี้ไปตลอดนะ แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีก ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนอะไรอย่างนี้ก็ หรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็สามารถกลับมาปรึกษากันได้ตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ยังจะเป็นแบบว่าเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างนี้ไปตลอด นะจ๊ะเพื่อนรัก นะจ๊ะปิ้วปิ้ว บ๊ายบายนะนี่มา Happy Birthday
Happy Birthday Diamond ก็ สิบแปด แล้วขอให้น้องม่อนมีความสุขมากๆนะจ๊ะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวรู้กันเองแต่ Happy Birthday bro.
มีเป็นมีเป็นแรงบันดาลใจด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับแม่สองคนมาตั้งแต่หนึ่งขวบครับแม่เขาก็ตอนนั้นทำอาชีพส่งนมส่งนมตามโรงเรียนอย่างเงี้ยครับคือเขาก็จะต้องออกไปส่งตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มถึงตีสามถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานกลางคืนก็ต้องตื่นตั้งแต่ดึกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบต้องคือมันอันตรายอะครับเราเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าผมไม่อยากให้แม่แบบมาอยู่ณตรงนี้แล้วอยากให้แม่แบบอยู่
เราอยากให้แม่
สบายๆ
สบายขึ้น
ใช่ครับแม่เดี๋ยวรอสักตั้งหนึ่งมันขอลองให้แบบหมดหน้าตักเลยบอกแค่
เออ
ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรนะแม่มันจะกลับไปตั้งใจเรียนแล้วก็ค่อยไปหาอาชีพอื่นทำใหม่ไม่เป็นไร
ต้องสัญญานะวันที่ฉันน่ะได้ไปถึงจุดนั้นแล้วอ่ะเธอเธอต้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ดีจริงๆเลย
วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูใจร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้
เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่ เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่ไกลไกล ถ้าเธอยังรักวันใดก็ยินดี